หลังจากนั้นเรื่องบ้าๆก็เกิดขึ้น อะไรออกไปก่อนไม่เห็นเหรอว่าพี่ยุ่งอยู่อะ หวังว่าจะใส่แป้งพอแล้วนะ ไว้ก่อนน้องสาวพี่ยุ่งอยู่พรุ่งนี้ก็แล้วกันนะ ไม่มีใครมีเวลาให้ฉันเลย แล้วจะมีพี่สาวไปเพื่ออะไรกัน แย่ชะมัด เบื่อละจ้าลูกรักเดี๋ยวแม่อ่านนิทานให้ฟังนะ หวังว่าเค้กนี่จะอร่อยนะ คุกกี้ก็ดูดีนะเนี่ยผมของฉันก็สวยงาม วันนี้ต้อง perfect แน่ๆจะต้องเป็นวันที่น่าจดจำนั่นคุกกี้เหรอ แบ่งกันพี่คงไม่ว่าหรอกนะ นี่เธอทำอะไรนะฮะ นี่สำหรับเดทของฉันนะเด็กน้อยที่นี่ไม่ต้อนรับเด็ก อู้ มันต้องสนุกแน่เลยแล้วเจอกันนะ เข้ามาแล้ว ผมเอานี่มาให้ที่รักมันสวยเกือบจะเท่าคุณเลยล่ะ ขอกินหน่อยนะ เดี๋ยวพวกเขาจะต้องไม่อยากกินแน่ แกรู้ว่าควรทำยังไงเจ้าตัวเล็ก เพิ่มความซาบซ่านเข้าไปด้วย ฮิฮิ เป็นวันที่ดีเนาะ ให้ตายอี ต้องหยุดพวกเขาแล้ว ลุยเลยตัวเล็ก ส่วนในนี้ก็เผ็ดร้อนแน่ ว้าวโรแมนติกจัง ว้าวทำไมช้านี่เผ็ดจัง โทษทีนะ ขอกินคุกกี้หน่อยนะ แมลงสาบ รู้สึกเหมือนมันคลานบนตัวฉันเลยฮะ ตอนนี้มันมาอยู่ที่ตัวฉันแล้ว ผลออกมาดีกว่าที่คิดนั่นเนี่ย แกล้งแล้วได้กินนี่ดีจริงๆ วู้แล้วคิตตี้แคสติกก็ช่วยโลกเอาไว้ได้ น่าละน้องฉันเล่นตุ๊กตาทั้งวัน ฉันอยากให้คิตตี้แคสติกช่วยทำการบ้านให้ฉันมั่งจัง อย่างน้อยฉันก็มีปากกาแสนสนุกนี่แล้วนะ วิชาเลขนี่ยากจัง เบ็ตตี้ทำการบ้านวิชาอะไรอ่ะ โอ้วิชาเลขทั้งนั้นเลยแถมหนังสือกองโตด้วย ฉันต้องฉลาดเท่าเบ็ตตี้ให้ได้ นี่พี่เบ็ตตี้ช่วยหนูทำการบ้านหน่อยนะ ไม่ล่ะโซเฟียเธอต้องทำการบ้านเองนะ แต่พี่เบ็ตตี้ก็พี่ฉลาดนี่นา ฉันบอกแล้วว่าไม่ไงโซเฟียทำเองแล้วกัน พี่ใจร้ายพี่ไม่เคยอยากช่วยฉันบ้างเลย งั้นบางทีฉันต้องทำให้เธอมาช่วยฉันเอง พี่เบ็ตตี้ดูสิว่าหนูมีอะไร หนูคิดว่าหนูจะกดปุ่มโพสต์แล้วนะ หนูคิดว่าไม่โพสต์แล้วดีกว่าถ้าพี่ช่วยทำการบ้านให้หนูอะ เอ้ยเธอนี่มันจอมหักหลังจริงๆ yes ไม่ต้องทำการบ้านแล้วฉัน ชาของฉันเรียบร้อยละ ฉันชอบกลิ่นหอมแบบนี้แหละจริงสิ ช็อกโกแลตกินคู่กับชาแบบนี้ต้องอร่อยมากแน่ๆ เป็นขนมที่เหมาะกับชาแสนอร่อยของฉัน อู้มีช็อกโกแลตใครไม่รู้อยู่ตรงนี้พี่หนูขอช็อกโกแลตหน่อยนะ ได้สิเอาไปเลยชิ้นเดียวพอนะ แต่พี่ยังเหลืออีกตั้งหลายชิ้นหนูอยากกินอีกนะ ได้เอาไปเยอะๆเลยเอาไปครึ่งหนึ่งเลยก็ได้แค่นี้นะไปเล่นตรงนู้นไป โอ้มีคนโทรมา ไงเธอเป็นไงบ้างฉันสบายดีจ้ะ พี่ยังเหลือช็อกโกแลตอยู่ตรงนั้นนี่ พี่มองไปทางอื่นฉันแอบหยิบได้อีกแน่ๆฉันต้องทำตัวแนบเนียนเหมือนแมว เธอคงจะคิดว่าฉันเป็นต้นไม้ โอเคฉันจะหยิบขนมแล้วเอาใส่ในกระเป๋าลับของฉัน โอ้ยยายน้องขี้ขโมย เท Skittles ลงไปใน Pop It และตอนนี้ก็ได้เวลาใส่ช็อกโกแลต Perfect แล้วพอมันเย็นคุณก็เอามันออกมา candy bar แบบ homemade ทีนี้ก็ตกแต่งเค้กขั้นสุดท้าย วิปครีม ตรงกลางพอดี perfect โอ้ เกือบลืมเลย ว้าว เค้ก ฉันจะกินวิปครีมนั่นสักหน่อย ห้ามกินนะ นี่ไม่ใช่สำหรับลูก แต่ผมอยากกินนี่ เกล็ดน้ำตาลพวกนี้จะทำให้เค้ก perfect นี่อะไรน่ะ แม่เห็นลูกอยู่ตรงนั้นนะ บอกว่าห้าม เดี๋ยวก็กินข้าวไม่ลงหรอก แม่ อะไรลูก อะไรแมงมุมหรือไงเนี่ย yes ได้เค้กแล้ว ไม่ได้เด็ดขาด ฉันจะเป็นบ้าอยู่แล้ว ห้ามเข้ามาในนี้อีกนะ โอ้ แม่เอาเค้กใส่ตู้เย็น เห็นแล้ว ฉันจะแขวนไว้ที่นี่ เงียบน่าสงสัย ฉันไม่ควรแช่เค้กทิ้งไว้เฉยๆแบบนี้ ได้เวลาทำล็อกให้ตู้เย็นแล้ว ติดตะขอแต่ละข้างแล้วก็หนังยาง ได้แล้ว ปิดสนิทแล้วเขาก็เอื้อมไม่ถึงด้วย ฉันน่าจะคิดได้ตั้งนานแล้วนะ ไม่ต้องมองนะ ฉันเป็นแค่ต้นไม้ ได้ผล แม่คิดว่าเป็นต้นไม้จริงๆ ไปเอาเค้กแล้วนะ เปิดตู้เย็นไม่ได้ ไม่แฟร์เลย มองแม่อยู่งั้นเหรอ ตอนนี้ต้องทาลิปสติก สีนี้น่าจะได้ ว้าว ลิปสติกดูสวยจัง โอ้ลูกชอบลิปสติกเหรอจ๊ะ ชอบค่ะ โอเค เอาไปลองดูได้นะ เย้ ลิปสติก โอ้ลูกน่ารักจัง ถ้าทาลิปสติก ฉันก็จะดูเป็นสาวเลยล่ะ โอ้ตายแล้วน่ารักจริงๆ ฉันจะสวยเหมือนแม่ ฉันว่ามันต้องอร่อยแน่เลย โอ้หยุดนะ โอ้พระเจ้าดีนะที่ทัน ลิปสติกกินไม่ได้นะลูก ฉันว่าฉันรู้วิธีแล้วล่ะ ฉันจะเอาลิปสติกออกมาจากแท่ง Perfect แล้วก็ทำความสะอาดข้างใน ดีมาก สะอาดดีแล้วล่ะ ตอนนี้ขั้นตอนต่อไปช็อกโกแลตสีชมพู ฉันต้องใช้แค่ครั้งละ1ช้อนเท่านั้น แล้วจะใช้เปลวเทียนละลายมัน ไม่น่าจะใช้เวลานานเกินไป ตอนนี้ก็เทลงไปในแท่งลิปสติกได้ ฉันจะใส่มันจนเต็ม และแค่ต้องรอให้มันเย็นและแข็งตัว เยี่ยม มันพร้อมแล้วล่ะ ดูซิแม่มีอะไรมาให้ เป็นลิปสติกแบบพิเศษของลูกเองล่ะ หอมจัง ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ แม่อนุญาตให้กินอันนี้ได้เลย เย้ ลิปสติก อร่อยจัง และตอนนี้ฉันก็น่ารักแล้ว เอ้ย เก็บเพชรอีกแค่3 เม็ดฉันก็จะชนะแล้ว ฉันนี่ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ ลืมชาร์จโทรศัพท์เหรอเนี่ย บ้าจริง หวังว่าสายชาร์จจะอยู่แถวๆนี้นะ ไม่อยู่นี่นา บนนี้ล่ะ สงสัยอยู่บนหลังหมอนมั้ง แม่ครับ อะไรอีก ผมหาสายชาร์จไปเจอ เหรอ ใช่อันนี้หรือเปล่า นี่แหละเวทมนต์วิเศษของมนุษย์แม่ พระเอกขับรถตกเขาลงไปแล้ว เบาๆหน่อยสิเบลล่า แม่ต้องดูดฝุ่นตรงนี้ จริงเหรอแม่ ก็ใครล่ะทำเลอะเทอะเอาไว้ พลาดฉากเด็ดเลย ทำไมแม่จะต้องมาทำความสะอาดตอนนี้ด้วยนะ เมื่อไหร่จะได้ย้ายออกจากบ้านนี้สักที เดี๋ยวนะ พระเอกตายแล้วเหรอ อ้าว เราเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ไม่ต้องห่วงเบลล่า แม่ไม่รบกวนคนที่กำลังยุ่งกับการนั่งเฉยๆหรอก เฮ้ยอาดัม นายดูแจ่มสุดๆเลยวันเนี้ย ว่าไงเพื่อน ไปกันเถอะ ไปนะครับแม่ เดี๋ยวก่อน โอ้ไม่นะ ใช่แล้วหนุ่มๆ แม่จะไม่ยอมให้พวกเธอออกจากบ้านไปแน่ๆ ถ้าไม่ยอมให้จูจุ๊บบอกลาก่อน เร็ว รีบออกไปจากที่นี่เร็วๆ เควิน เปิดประตูสิ ไม่นะได้โปรด เขาจะละเลงลิปสติกไปทั่วหน้าเราแน่ๆ งั้นมันเลือกกันว่าใครจะโดน เป่ายิงฉุบ เสียใจด้วยนะดำ ทำไมต้องเป็นฉันด้วย มาให้จุ๊บซะดีๆ ฮ่า ฮ่าฮ่า เดี๋ยวนะ ผมไม่ต้องก็ได้ ไม่นะ ผมโตแล้วนะ เอ้ยแม่ ผมไปได้แล้วใช่ไหม งั้นรีบไปกันเถอะ